สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ปิยรักสตอรี่ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องสิ่งที่ไม่ชอบบ้างนะคะ หลายปีมานี้ต้องมาอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบไม่อยากเข้าใกล้ บางเรื่องก็น่าขยักแขยง เอาเรื่องที่ไม่กระทบใครนะคะ เราเป็นคนเกลียดแมวมาตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ จะมีแมวจรจัดเข้ามาที่บ้านเป็นประจำ ตอนแรกๆไล่กันอลหม่าน มันก็ยังมาไม่เลิกเพราะมีที่ให้มันนอนสบาย ไล่กันนานไม่ไปก็ต้องทำใจ มีอาหารเหลือแทนที่จะทิ้งก็เอาให้มันกิน เวลาที่เราไปกินข้าวนอกบ้าน เรามักจะเก็บอาหารที่เรากินไม่หมดเอากลับมาให้มันกิน จนเดี๋ยวนี้ไม่เกลียดแมวแล้วที่เกลียดเพราะคิดว่ามันเย่อหยิ่งจองหอง ไม่รู้จักบุญคุณต่อมาก็ได้เรียนรู้จากแมวหลายตัวที่มาอยู่ด้วย แมวเขารู้จักบุญคุณเหมือนกัน เขารู้ว่าใครให้อาหารจะยอมคลุกคลีด้วยและคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็พยายามเอาใจเราด้วยวิธีที่เขาคิดว่าดีกับเรา โดยการจับหนูตัวเล็กๆมาเขี่ยเล่นให้ดู พอปล่อยหนูวิ่งหนีมันก็ตะครุบใหม่ แล้วก็เขี่ยเขี่ยหนูได้จังหวะวิ่งหนี และมันก็จับใหม่ทำอย่างนี้เป็นชั่วโมง ต้องไล่กันถึงหยุดคาบหนูไปที่อื่น นี่คือวิธีแสดงความรักของแมว ที่สำคัญแมวก็คือแมวเป็นธรรมชาติของเขาที่ดูเย่อหยิ่ง โดดเดี่ยว ไม่เอาใคร ตัวเราเองก็มีนิสัยบางอย่างคล้ายแมว ชอบสันโดษเป็นอิสระ ไม่เข้าหาใคร นี่ก็เป็นธรรมชาติของเราที่คนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน ขอบคุณเหมียวที่มาเป็นบทเรียนให้พัฒนาจิตวิญญาณจากที่รังเกียจ กลายเป็นเพื่อนกัน ลดความเกลียดชังในใจออกไป กับคนเป็นเรื่องยากกว่าแมวมาก ที่จะหายเกลียดมันต้องอยู่ด้วยกัน มีธรรมะข้อไหนต้องงัดออกมาเป็นพันละวัน ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ทำยากมากๆ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ มันก็บรรลุได้เมื่อวันบรรลุไปเปลาะหนึ่ง เราต้องใช้เวลาในการยอมรับความบกพร่องของคนอื่นอยู่นานเหมือนกัน กว่าจะคลายความเกลียดชังออกไปได้ มันเห็นชัดเจนแล้ว ถึงธรรมชาติของคนที่มาจากที่ไม่เหมือนกัน ย่อมต่างกันในความนึกคิดและพฤติกรรม เมื่อเข้าใจก็ไม่ต้องอภัยกันเพราะมันไม่โกรธแล้ว ไม่มีอะไรต้องยกโทษให้อภัยกัน ตรงกันข้ามต้องขอบคุณเขาอีกที่มาช่วยยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น มีความรักและเข้าใจคนอื่นที่มีความเห็นและการกระทำต่างกันกับเรามากขึ้น แทนความเกลียดชังโกรธแค้นโมโหเขา ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราถูกเขาใส่ร้าย ถูกเขาหมั่นไส้หาเรื่อง เพราะไม่ถูกใจเขาบางเรื่องก็เหมือนไปด้อยค่าเขาโดยบังเอิญ ทำเกินหน้าเกินตาเขากัน เขาก็ต้องโกรธแค้นเป็นธรรมดา